กราบสวัสดีกันอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับในคิวงานในการเคลือบแก้วก็จะมีในขวดของ Honda CRV คันหนึ่งคันนะฮะวันนี้ขออนุญาตส่งงานเลยนะครับวันนี้อากาศข้างนอกออกจะครึมๆหน่อยนะครับแต่ก็ยังคงมีฝุ่นบ้างผมเลยขออนุญาตส่งในห้องมืดอันนี้ไม่มืดหรอกห้องสีดำนะครับก็สำเร็จ เสร็จสิ้นครับกับรถ Honda CRV สีขาวมุกนะฮะกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกภายนอกทั้งหมดนะฮะแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กกระจกไฟหน้าไฟท้ายเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างนะครับนี่ครับถ้ามองดีๆจะเห็นนะครับว่ามีผลึกสีนี่ครับสวยงามมากเลยนะเห็นไหมนะถ้าไฟไม่กระพริบก่อนนะเห็นไหมครับโอเคเราพามาดูกันรอบคันเลยดีกว่าสำหรับสีขาวก็เงาได้หลายๆคนจะสงสัยว่าทำสีขาวทำไปทำไมประโยชน์ของมันมีมากมายนะครับสำหรับการเคลือบแก้วนะครับ โอเคเรื่องแรกเลยเรื่องความเงางามก่อนนะครับจากสีขาวมิติเดิมเลยจะดูเงางามค่อนข้างยากแต่เราก็สามารถทำให้เขาเงางามขึ้นมาได้นะครับยิ่งออกแดดนะครับยิ่งสว่างตายิ่งอยู่กลางคืนยิ่งมีเสน่ห์นะครับและเรื่องที่สองเรื่องของการทำความสะอาดนะฮะสำหรับรถสีขาวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการทำความสะอาดนะครับเห็นขาวอย่างนี้เวลาเปื้อนก็เห็นง่ายๆนะครับแต่เวลาเคลือบแก้วไปแล้วทำความสะอาดง่ายขึ้นแน่นอนนะฮะแต่ถึงยังไงก็ต้องล้างนะครับไม่ใช่ว่าทำเคลือบแก้วไปแล้วไม่ล้างเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่า เปรียบเหมือน คนที่ขัดผิวมาแล้วนะครับเขาก็ต้องกลับบ้านไปอาบน้ำนะครับ คือยังไงก็ต้องสะอาดไว้ก่อนยังไงก็มีเสน่ห์นะครับแต่อย่างน้อยเรื่องของความเงาผิวเนียนผิวสวยโดดเด่นนะครับ ต้องยกให้การเคลือบแก้วนี้เลยนะครับเพราะว่าสีจะโดดเด่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งสำหรับการเคลือบแก้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะท่านลูกค้ามากๆเลยนะฮะที่ให้ความไว้วางใจนะครับเออลืมบอกอีกหนึ่งประโยชน์นะครับสำหรับการเคลือบแก้วเนี่ยน้ำยาเคลือบแก้วในสมัยนี้นะครับจะมี โมเลกุลที่ค่อนข้างเล็กนะฮะทำให้น้ำยาเนี่ยซึมเข้าไปในสีได้ระดับหนึ่งไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามแต่ยี่ห้อผมเนี่ยจะซึมเข้าไปอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่เขาเซตตัวเนี่ยเขาจะมีการหดตัวเล็กน้อยทำให้น้ำยามีความแข็งขึ้นและทำให้สีมีความแข็งขึ้นและตึงขึ้นเช่นด้วย เช่นกันนะครับก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งครับที่ทำให้สีแข็งแรงขึ้นทำไมมันถึงเงาขึ้นก็เพราะมันตึงขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นเหตุผลของน้ำยาของเรา mega shield นะครับอันนี้อธิบายชัดเจนเนาะถ้าใครสนใจอยากเคลือบแก้วอย่างนี้บ้างนะครับติดต่อสอบถามจองคิวกันได้นะครับวันนี้นะฮะมิกกี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับไปกับความสวยงามอย่างนี้นะครับทำกันประจำทุกวันนะครับแล้วก็ทำกันได้ดีและมีประสิทธิภาพใช้งานได้จริงนะครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้ครับแต่อยากได้เคลือบแก้วดีมีคุณภาพเลือก RPM Auto Detailing นะครับผมวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับเราจะดูแลรถลูกค้าของเราทุกๆคันกันไปตลอดครับสวัสดีครับ